สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องนะคะวันนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพค่ะเฉพาะเจาะจงเลยคุณนุกนิกไปที่อวัยวะที่บางคนชอบลืม
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ ค่ะ อะไรอะ
ไต
ไตเหรอไตวายอย่างเงี้ยเหรอ
บางคนลืมไงบางคนมาสนใจแต่แบบว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อืมใช่แล้วนะคะเขาบอกว่าปัจจุบันค่ะการกินอาหารนะคะก็ส่งผลเกี่ยวกับสุขภาพของร่างกายเราโดยเฉพาะไตเนี่ยเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบกินเค็ม
ค่ะ
ใช่ไหม
จริง
คนไทยส่วนใหญ่นะชอบกินเค็มกันทั้งนั้น
คนไทยติดนะน้ำปลาพริกติดแบบ มาข้าวแล้วยังไงก็ต้องเสิร์ฟน้ำปลาพริกด้วยอ่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
บางทีอาหารรสเค็มไม่พอนะคะอาหารยังไม่สะอาดด้วยเหมือนกันนะคะไตก็ทำงานหนักนะคะ
เออ ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่า ให้ปรับพฤติกรรมการทานอาหารนะคะจากที่เคยรับประทานอาหารในปริมาณที่เกินความต้องการของร่างกายนะคะก็ควรจะทานให้น้อยลงหรือว่าทานเค็มให้น้อยลงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันค่ะจากสัตว์และก็คอเลสเตอรอลสูงนะคะแล้วก็รวมถึงควรที่จะหลีกเลี่ยงนะคะการทานอาหารรสจัดเกินไปทุกรสเลยนะหวานจัดเค็มจัด
อืม อืม เค็มจัดเป็นหมดอืม
เผ็ดจัดทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ควรจะดื่มน้ำค่ะให้อย่างน้อยวันละ
ค่ะ
6-8 แก้วอย่างที่เราเคยบอกกันทุกทีเลยนะคะ
อา ค่ะเพราะว่าก็จะไปช่วยให้ไตทำงานได้อย่างปกติมากขึ้น
ใช่ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโรคไตนะเมื่อกี้แต่สำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังแล้วนะคะก็ควรเป็นไปแล้วนะคะก็ควรจะระมัดระวังนะคะไม่ให้โรครุนแรงไปมากกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ อืม เป็นไปแล้ว อืม ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นค่ะก็คือควรทานยาตามที่แพทย์สั่งนะคะ
ใช่ค่ะ
การล้างไตช่องท้องหรือว่าการฟอกเลือดอย่างสม่ำเสมอก็เป็นหนทางอีกทางหนึ่งนะคะ
อา ก็คือให้ไปพบแพทย์ตามที่คุณหมอนัดอย่า
ใช่แล้ว
ไอ้เนี่ยอย่ารอคือการฟอกไตหรือการล้างไตมันมีค่าใช้จ่ายไงคุณนุกนิกคนบางบ้านหรือว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ได้สะดวก
อืม อืมอืมอืม
ก็ไม่ไป จริงๆเห็นเยอะนะมันก็ลำบากเหมือนกันนะเราก็ต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเรื่องเนาะแต่ยังไงก็อย่าห่างมือหมอน่าจะดีที่สุดเพราะว่าไตเนี่ยมันเสียชีวิตได้เลยนะคุณผู้ชม
เออ ใช่แล้ว ถูกต้องเสียชีวิตทุกโรค
ค่ะ
<laughs> นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิดานะคะได้อธิบายไว้ว่าในกับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะที่ล้างไตด้วยการฟอกเลือดหรือว่าการล้างไตผ่านทางช่องท้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม
อาจเกิดภาวะขาด สารอาหารได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าเนื่องจากการเบื่ออาหารนะคะรวมถึง มีการสูญเสียอาหารระหว่างการฟอกเลือดหรือว่าการล้างไตนะคะทางช่องท้องเนี่ยเช่นโปรตีนค่ะก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยอาจจะลดหายไปด้วยเหมือนกัน
อาค่ะ โปรตีนมันก็มีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายอยู่แล้วทันทีที่แบบกระบวนการรักษาเนี่ย
อือฮึ นะคะ อืม
ทำให้สารอาหารตรงนี้หายไปร่างกายมันอาจจะอ่อนแอ
เสื่อมลง
อ่อนแอลงได้ง่ายๆนะคะ
ได้เหมือนกันนะคะเขาบอกว่าผู้ป่วยโรคไตนะคะจะต้องรับการประเมินนะคะภาวะโภชนาการนะคะซึ่งได้แก่เขาเรียกว่า
อืม
น้ำหนักตัวผลทางชีวเคมีของเลือดนะคะเช่นอัลบูมินหรือว่าวัดโปรตีนในเลือดนะคะการประเมินอาการทางคลินิกนะคะการประเมินทางการบริโภคด้วยนะคะแล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้ค่ะไปปรึกษานักกำหนดนะคะอาหารนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ อืม ค่ะ หรือว่านักโภชนาการนั่นแหละเออ
ใช่แล้วก็ปรึกษาดูว่าควรจะทานยังไงอะไรยังไงดีนะคะ
ค่ะจริงๆเรื่องพวกนี้เนี่ยไปโรงพยาบาลน่ะจบเขาจะมี
ทีเดียวเลย
เออคือเขาก็จะมีทีมอะไรของเขาเรียบร้อยแนะนำใช่ค่ะ
ไปตามขั้นตอนเลย นะคะในขณะเดียวกันนะคะสารอาหารโปรตีนที่พบมากในเนื้อสัตว์นะคะก็จะต้องรับประทานให้เพียงพอด้วยเหมือนกัน
อืม
นะคะ เขาบอกว่าให้เน้นบริโภคปลาค่ะเพราะว่าเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีนะคะย่อยง่ายมีไขมันต่ำด้วยไม่อ้วนด้วยคุณผู้ชมนะคะ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ในผู้ที่ล้างไตค่ะทางช่องท้องนะคะควรกินให้ได้ 4-6 ช้อนโต๊ะต่อมื้อหรือเทียบเท่ากับ3กล่องไม้ขีดหรือว่ากล่องเล็กๆหรือว่าไพ่1สำรับ
หรือว่ากล่องไพ่หนึ่งสำรับ
นะคะแล้วก็ให้แนะนำค่ะให้กินไข่ขาวนะคะวันละ2ฟองเฉพาะไข่ขาวนะ
อืม คือพอเป็นโรค คือเป็นโรคพวกนี้ปุ๊บมันต้องดูแลเรื่องอาหารการกินแบบ
มันถูกต้องมัน
ค่อนข้างยิบ
อาจจะดูจุกจิกนิดนึง
เออ แบบยิบย่อยอ่ะ
ก็เป็นไปแล้วนะ <laughs> ก็ต้องอาจจะต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคะก็บอกว่าให้จัดอาหารนะคะให้น่ารับประทานค่ะหรือว่าดัดแปลงเมนูนะคะให้หลากหลายนะคะจะทำให้ผู้ป่วยนะคะรู้สึกอยากรับประทานอาหารมากขึ้น
เออยังไง อืม ค่ะ อืม เมื่อกี้ยังคิดเลยนะคุณลุงนี้ให้กินแต่ไข่ขาวทุกวันวันละสองฟองแบบฉันเบื่อตายอ่ะ
ถูกต้อง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นไข่ขาวนะคะให้ดัดแปลงได้เป็นอาหารอื่นไม่ว่าจะเป็นซูชิ หอยจ้อคือให้เปลี่ยนรูปร่างหน้าตามันอย่างเงี้ยเหรอ
คนไทยเก่งเรื่องนี้เราสังเกตตอนกินเจดิ
เออจริง
เออทุกอย่างสร้างขึ้นมาแบบเฮ้ย
เหมือนมากแล้วก็แบบรสชาติใช่เลย
ใช่ คนไทยเก่งเรื่องนี้ไปจัดการซะ
<laughs> นะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่านอกจากนี้ค่ะการนำวุ้นเส้นนะคะมาใช้ในตำรับตำราแบบพวกอาหารพวกนี้นะคะจะช่วยให้ท้องอิ่มง่ายแล้วก็น้ำตาลจะขึ้นได้อย่างช้าๆนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
แล้วก็แนะนำค่ะให้ทานอาหารให้ปรุงอาหารนะคะด้วยวิธีต้มนึ่งย่างนะคะหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารทอดอะไรเงี้ยก็หลีกเลี่ยงให้ใช้น้ำมันนะคะเป็นแบบเขาเรียกว่าประเภทที่ไขมันไม่อิ่มตัวนะคะหรือว่าควรจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองนะคะผสมกับน้ำมันรำข้าวในสัดส่วน1:1 นั่นเองนะคะเพื่อลดการอุดตันของไขมันในเลือดนะคะที่จะนำไปสู่โรคหัวใจโอ้ยนอกจากจะเป็นโรคไตแล้วเป็นโรคหัวใจอีก
อื ม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วเขาอยากให้หลีกเลี่ยงพวกอาหารประเภทน้ำมันแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้เราอาจจะต้องเลือกน้ำมัน
เลือกน้ำมันที่มีคุณภาพหน่อยนะคะ
ที่ดี อ่านะคะ
ส่วนน้ำมันปาล์มค่ะใช้สำหรับทอดอาหารนะคะโดยหลังจากทอดเสร็จแล้วก็ควรจะเอากระดาษซับน้ำมันออกอีกนะคะ
ไม่กินไหมล่ะอาหารทอดหรือยังไงดี
ถ้าอยากกินจริงๆ
ต้มนึ่งลวกอะไรก็ทำไปสินะ
นะคะนอกจากนี้ค่ะผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังนะคะก็ควรจะหลีกเลี่ยงพวกเนื้อสัตว์ที่มีไขมันนะคะหรือว่ามีคอเลสเตอรอลสูงเช่นอาหารทะเล
อ่าชัวร์ เพราะมาเพราะเมื่อกี้น้ำมันเรายังหลีกเลี่ยงเลย
ถูกต้องอาหารทะเลหมูสามชั้นหนังเป็ดหนังไก่เครื่องในสัตว์นะคะ
เออ
รวมถึงอาหารแปรรูปอื่นๆด้วยนะคะเช่นไส้กรอกแฮมปลาส้มอะไรพวกนี้
โอ้โหนี่ต้องห้ามเลยนะไม่ได้
หลีกเลี่ยงนะคะรวมถึงอาหารเค็มด้วยคุณมดนะคะอย่างที่เราบอกไปพวกเนื้อเค็มไข่เค็มปลาเค็มอาหารทะเลแช่แข็งต่างๆนะคะที่มีโซเดียมมากๆ
ชัวร์ คนไทยชอบกินจริงๆนะคุณนุกนิกปลาเค็มไข่เค็มอะไรเนี่ยเออ
นะคะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณมดผู้ป่วยนะคะสามารถเพิ่มรสชาติโดยการใช้สมุนไพรช่วยด้วยเหมือนกันถ้าเกิดว่าแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อยากจะกินจริงๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะก็คือใช้หอมแดงใบมะกรูดนะคะกระเทียมข่าตะไคร้กระชายผักชีนะคะขิงหรือว่าใบแมงลักเป็นต้น
อ
คือสมุนไพรพวกืนี้เขาบอกมีรสชาติแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ
มมีประโยชน์ ก็จะได้ไม่เบื่อเอามาปรุงอาหาร
ถูกต้องนะคะเขาบอกแล้วก็
นะคะ
นอกจากจะแบบเลือกทานอาหารนะให้ลดกินพวกขนมปังนะคะ
โอ้ยเป็น
ขนมปังหรือเค้กเนี่ยเขาก็จะมีผงฟู
ยากเนาะ
<laughs> มีทุกสิ่ง
อืมอย่าป่วยมะ
เลือกกินดีกว่า นะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะป่วย
จริงๆแล้วก็เอาเป็นว่าปรึกษาแพทย์
อืม
อย่างที่เขาบอกตอนแรกเลยปรึกษาแพทย์ปรึกษานักโภชนาการนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างใกล้ชิดมีการออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆดื่มน้ำดูแลสุขภาพโดยรวมเอาเป็นว่าอยากให้คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพอย่าให้เป็นเลย
อืม ใช่แล้ว อย่าให้เป็นเลยเป็นแล้วมันเหนื่อยเป็นแล้วมันลำบากต้องห้ามกินนู่นห้ามกินนี่
เป็นแล้วมันลำบากอะ หลายสิ่ง
ออกกำลังกายทุกสิ่งทุกอย่างจุกจิกไปหมดยังไงนะคะ ก็
everything jingle bell
ถูกต้องรักษาสุขภาพให้ดีกันดีกว่านะคะณปัจจุบันเนาะยังไงต้องขอขอบคุณนะคะข้อมูลดีๆค่ะจากหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจนะคะวันนี้เราสองคนต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ